เอ้าวันเกิดฉลองวันเกิดด้วย โอ้โหนี่ลงไปแล้วหอมกรุ่นมาก
แล้วเนี่ย
วันนี้อากาศไม่ร้อนอากาศเย็น
เขาขีบเอาคือเอาอดก็ดีก็มดอะไรเนาะ
เหมาะกับอากาศมากเลย
เอามาตกปุ๊บปักปุ๊บปัก
โอ้ยตกบึกมันดีนะ
ยั่วๆกันไป
มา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  นั่งบึ้งอะไรแบบนี้
เออเอาเบิ่งมา
คนที่กิน
เออขนาดขีบเอาเขา
ข้างซ้ายข้างที่ไม่ถนัดนะอิ่มแล้ว
คนยังกินข้างซ้ายรออยู่
เออ ขนาดข้างที่ไม่ถนัดนะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เออถ้าเป็นข้างที่ถนัดนี่ สงสัยเก็บเออคงเก็บไปแล้วแหละ
คงไม่เหลือ
เออ
ล้างหม้อแล้ว
แต่คนขีบกันเนี่ยมันหรือ
เซียนเซียนกินไอหมูกระทะ กินข้างซ้ายไม่ถนัดก็กินอิ่มแล้ว
อ่าแล้วใครเอา สามชั้นลงนะ หายไปไหนไอ้คนที่สามชั้นน่ะต้มตั้งนานแล้วนะมึง
มีแล้ว
อ้าว
เธอโรยมาฮะ
สามชั้นทำไม
มันจะกิน
มัน
มันจะกินสามชั้น
ไหน สามชั้น โอ้โห
ไม่ใช่สามชั้นด้วยมันหมู
เออใช่มันล้วนๆเลย
ตามครับ กินอร่อย
อ่า
นี่แบบนะ
กินให้หมดที่นี่
อิ่มแล้วนะบ้านนี้นะ
นี่ไง
สอนโดยเรียบร้อย
กำลังกินอยู่ปิดไฟแล้วโอ้มันจะไหม้ถึงเวลาที่เราต้องกินแล้ว
ปิดไฟแล้ว ไม่ปิดก็ไม่
สี่ตา ยังมองไม่เห็นเนี่ย
กินลูกชิ้นแหละเนี่ย มีย่างให้ทดไปกินไหม
เพราะว่ามันเลยกิน
เดี๋ยวมันจะหลุดมือ
มันกินข้าวอิ่มแล้วจะมาเฮ็ดกันกันซื้อนะนะกันปิ้งนะว่าป่นเนี่ยมันมีป่นกินโลด มันนั่งกินเลยติ มันนั่งกินเลย
ชวนมากินด้วยกันนะเนี่ย
มันกินข้าวหลายมันละโอนนะข้าวนะมันก็จะหมดติ๊บเห็นมันกินนะ
ใส่แว่นแล้วก็จะมองอันนี้
แต่ว่าอยู่หึงได้แล้ว
นี่ไง
แล้วจะมองหน้าจอ
เออเขาเลยอยู่
นี่มันบ่เหลือหนังของมัน
เขาเลยอยู่หึงให้ได้อันนั้น
เขากำลังกิน
เขากำลังกินนะ
เราจะชิมลูกชิ้นนะ
มีอยู่คนเดียวนี่แหละกินไปดูไปอ่ะ
ชิมลูกชิ้นดู
อืม
เอ้าร้อน
เอาหอน โอ้ย ขี่มาแล้วปะลง
เหรอ
ลองนะ
ว่าเขาปีแล้วแต่ว่าภรรยาฮอนบอก แล้วบอกว่าเบิ่งอย่างนี้
นึกว่ามัน
ไอ้พก
จิเออ
ไม่ร้อน นึกว่ามันไม่ร้อน
นี่ค่ายได้กันยังดีแย่มันไหลลงคอเลยมัน
จ้ะ
เกือบไปแล้ว ดีเนี่ยมันลูกชิ้นลูกเล็กนะเนี่ย
อ๋อฮอนแบบว่าขีบแล้วเขาปะลงเลย น้ำเหมือนนั้นเพิ่งกับเมียลงเด้
ตอนนั้นแหละไม่ได้หนู
จะไหม้แล้วค่ะ ไหม้แล้วมาช่วยกันคีบออกหน่อย ยังไม่จบนะคะ ยั่วๆกันไป ตอนกลางคืน
กินนะ
อากาศดีมากเลย มันก็จะไหม้แล้ว
มันก็ดับแล้ว
นะ อุ้ย แดดแดด
เอานับมาใส่กลม
เอาออกก่อนแล้วกัน ตอนนี้ทุกคนก็อิ่มไปหมดแล้ว เหลือแต่เรา เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ เพราะเรา อยู่ไกลเตาคีบไม่ถนัดนะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ เพราะยังไม่อิ่มนะ